รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะการที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดไหนเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการหาของอร่อยขึ้นชื่อของที่นั่นทานกัน และวันนี้ค่ะลิตากับรายการชวนกันเที่ยวใต้จะมาปักหมุดหยุดเวลากันอยู่ที่จังหวัดพังงานั่นเอง ซึ่งของอร่อยของที่นี่เนี่ยนะคะ มีมากมายหลากหลายร้านค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบเมนูเส้นแล้วก็ลิตาขอแนะนำที่นี่ค่ะบะหมี่ตลาดขวางจะอร่อยแค่ไหนไปชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนั่งนะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะน้องลิตา
นี่ ท่านผู้ชมคะท่านนี้นะคะ ก็คือพี่จูนระวีวรรณแสงจันทร์ค่ะ หัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่นั่งข้างๆพี่นะคะก็คือคุณปนัชยานะคะ จินตนิติหรือพี่แป๋วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านของบะหมี่ตลาดขวาง
และอาหารที่อยู่ด้านหน้าของลิตานะคะ look delicious น่าอร่อยมากๆเลยละค่ะ มีเมนูอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ หน้าตาน่าทาน
อืม
แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวขาหมูค่ะน้องลิตา
ซึ่งทั้งสองเมนูนี้เนี่ยเป็นของดังของที่ร้านเลย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มีเคล็ดลับยังไงอะคะ
เส้นบะหมี่เราทำเองนะคะ
อืม
คัดสรรแป้งอย่างดีเลย ผสมด้วยไข่
ค่ะ
ไข่จะเยอะกว่าแป้ง แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูด
อืม ไม่ใส่สารกันบูดนั่นก็คือไม่มี
ค่ะ
preservative หรือว่าสารกันบูดนั่นเอง อย่างนี้นี่แปลว่าพี่แป๋วจะต้องทำสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะ
เส้นบะหมี่เหนียวมาก นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าปากเลยนะคะ หมูแดงของที่นี่นะคะ มีกลิ่นหอม มีความหวานอยู่ในตัวที่ไม่มากเกินไปค่ะ แล้วอย่างน้ำซุปล่ะคะพี่แป๋วใช้เวลาในการเคี่ยวเขานานแค่ไหน
น้ำซุปใช้กระดูกหมูคาตังนะคะ
อืม
เคี่ยวนานประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะ
แล้วสำหรับหมูแดงล่ะคะ ที่นี่เป็นสูตรของอะไรคะ
หมูแดงสูตรโบราณตั้งแต่ดั้งเดิมมาจากกวางตุ้งนะคะ หมักด้วยซอสพิเศษของทางร้านนะคะ
นั่นแสดงว่าร้านนี้เนี่ยจะต้องผ่านมาหลายเจเนอเรชันหรือว่าหลายรุ่นอายุแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ ตัวพี่แป๋วเองเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ
รุ่นที่สี่นี่เป็นลูกสาวค่ะ
เรายังมีเมนูอีกหลายเมนูเลยที่ต้องห้ามพลาดมีอะไรบ้างคะพี่จูน
ใช่ค่ะ เป็นข้าวขาหมูตุ๋น เกี๊ยวหมูทอด
เป็นของเด่นของดังอีกหนึ่งอย่างที่ใครมาร้านนี้จะต้องสั่งทาน
ใช่ แผ่นเกี๊ยวเราก็ทำเองนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ เกี๊ยวกรอบของที่นี่นะคะ คริสปี้หรือว่ากรุบกรอบสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยที่ร้านเปิดปิดกี่โมง
เปิด เก้าโมงครึ่งค่ะ ปิดบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อืม แล้ววันนี้นะคะลิตาจะต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านสาวสวยใจดีของเราพี่แป๋วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามาทานกันต่อดีไหมคะพี่จูน
ได้ค่ะ เอาเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทานจริงจังกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ยังมีของดีเมืองพังงาอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาน้องลิตาไปชมกัน
ได้ โอ้โห งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันค่ะ ร่วมเดินทางโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับไทยไลออนแอร์จัดทริปพิเศษ สาม ทัวร์ล่องใต้เยือนเพื่อนบ้าน สนใจติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า สาม พี่จูนคะ
ค่ะ
ด้านหลังของเราเนี่ยคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ค่ะ คุณลุงนะคะก็กำลังเก็บน้ำตาลนะคะ จากต้นชกเพื่อมาทำน้ำตาลแว่นกันค่ะ
และอย่างนี้เนี่ยน้ำตาลจากต้นชกเนี่ยต่างจากน้ำตาลมะพร้าวไหมคะ
อ่า ต่างหรือไม่ต่างเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะ เดี๋ยวจะต้องสอบถามผู้ใหญ่แสบแห่งบ้านบางเตยกันค่ะ
นี่ท่านนี้เลยผู้ใหญ่แสบสวัสดีค่
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ งั้นขอถามข้อสงสัยเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม
ผู้ใหญ่คะความแตกต่างระหว่างน้ำตาลชกกับ palm sugar หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาต่างกันยังไงบ้างคะ
ความแตกต่าง น้ำตาลชอล์กที่ออกมามันเยอะกว่าน้ำตาลมะพร้าวครับส่วนความหวานก็ใกล้เคียงกัน
คุณสมบัติพิเศษของต้นชกเนี่ยเขามีอะไรบ้างคะพี่จูน
ค่ะ ก็น้องลิตาจะเห็นว่าลักษณะของต้นชกนะคะ ก็จะคล้ายกับต้นปาล์ม
ค่ะ
เขาจะชอบขึ้นตรงโขดหิน แนวโขดหิน ก็คือจะขึ้นตามบริเวณเชิงเขานะคะ
ค่ะ
หรือภูเขาเตี้ยๆในเขตป่าร้อนชื้น
อืม
ซึ่งเขาก็จะขึ้นเองตามธรรมชาติเลย จะพบมากเป็นพิเศษก็บริเวณบ้านบางเตยแห่งนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่คะแล้วอย่างนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะเก็บน้ำตาลชกลงมาเนี่ยเขามีวิธีการยังไงบ้างคะ
ครับผม วิธีการเก็บมีสองเวลาครับเช้าเย็น
ค่ะ แล้ววิธีการเก็บมีอยู่วิธีเดียวนั่นก็คือต้องใช้บุคลากรของเรา
ใช่ครับ
ปีนขึ้นไปใช้ความสามารถพิเศษตรงนั้น
ปีนขึ้นไป ใช่ครับใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัว
แล้วแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บน้ำตาลชกเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นชกอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
อายุก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบปี
ปลูกนานมากเลยนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีถึงจะสามารถที่จะเก็บน้ำตาลออกมาได้
ใช่ครับ
ค่ะ น้องลิตาหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องลิตาไปดูวิธีการทำ น้ำตาลแว่นกันค่ะ
น้ำตาลแว่นที่มาจากน้ำตาลชกนั่นเอง
ใช่
โอเคค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่แสบคะเราอยู่ในขั้นตอนไหนกันคะ
ขั้นตอนเตรียมจะหยอดครับ
อันนี้เนี่ยตัวแบบพิมพ์เนี่ยทำมาจากอะไรอะคะผู้ใหญ่
ทำใบเตยครับ
อืมอันนี้คือเป็นตั้งแต่รุ่นคนโบราณเนี่ยเขาก็ใช้ใบเตยทำ
โบราณมาครับครับผมเพราะใบเตยสามารถทนความร้อนได้เยอะครับ
พี่จูนคะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะกว่าที่น้ำตาลเนี่ยเขาจะแข็งตัวเป็นแว่นๆนะคะ
ต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อทิ้งเอาไว้แค่ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะสามารถที่จะชิมรสชาติได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ผู้ใหญ่แสบคะแบบนี้เนี่ยน้ำตาลเนี่ยเราทำได้ทั้งปีไหมคะ
ไม่ได้ทั้งปีครับมันเป็นฤดูอยู่
เป็นฤดูฤดูช่วงไหน
ช่วงหน้าแล้งครับประมาณเริ่มตั้งแต่ธันวาจนถึงเมษาครับ
ธันวา อ๋อธันวาจนถึงเมษาประมาณห้าเดือนเท่านั้น
ครับผม ห้าเดือนครับ
เอาละค่ะน้องลิตาก็หลังจากที่ได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลจากต้นชกเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะกิจกรรมบ้านบางเตยเนี่ยก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเนี่ยใบ้นิดนึงว่าคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ
อืม
Nature Lover เนี่ยจะต้องชอบแน่นอนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่แสบมากๆเลยค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ Be right back อีกสักครู่เดียวค่ะบรรยากาศของที่นี่นะคะ peaceful and nice weather เงียบสงบและอากาศก็ดีมากๆด้วยค่ะเขาเรียกที่นี่กันว่าอะไรคะพี่จูน
ที่นี่นะคะเรียกว่าภูผา ธารใส บางเตยแคมปิ้งนะคะ ซึ่งบริหารจัดการโดยวิสาหกิจชุมชนบ้านบางเตยนะคะถือว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ค่ะ
พี่ขอแนะนำกำนันพงษ์นะคะ ซึ่งจะมานำเที่ยวให้กับน้องลิตาในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวหัวใจสีเขียวบ้างคะกำนัน
ครับอย่างแรกที่เราเข้ามาถึงจากปากทางมาถึงบางเตยแคมปิ้งแห่งนี้ก็เห็นธรรมชาติของบ้านบางเตยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานั่งเรือมีเรือพายมีเรือคายักแล้วก็มีจักรยาน
ค่ะ
ปั่นชมเข้าหมู่บ้านนะครับ
ก็คือได้ชมวิถีชีวิต
ครับ
ของชาวบ้านบางเตยด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ ถ้าสองท่านพร้อมแล้วก็ขอเชิญที่เรือครับ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะลิต้าอยากจะถามถึงคอนเซปต์หรือว่าแนวความคิดค่ะของการสร้างภูผาธารใสบางเตยแคมปิ้งแห่งนี้ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
จุดเด่นของที่นี่คือมีต้นลูกชกแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามเรารวมกลุ่มกับชาวบ้านในชุมชนเพื่อสร้างเป็นที่พักเขาเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวต้องการให้นักท่องเที่ยวไม่ใช่มาวันเดียวแล้วก็กลับเราต้องการให้มาพักผ่อนที่วิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยว
อืม
ภูผาธารใสบางเตยแคมปิ้ง
ค่ะคือนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสถึงความสวยงามของที่นี่รวมไปถึงชาวบ้านของที่นี่เนี่ยก็จะมีรายได้ด้วยถูกไหมคะ
ครับ
พี่จูนคะแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราทำอะไรกันต่อดีคะ
ค่ะ ก็กิจกรรมต่อไปนะคะ พี่ก็จะให้น้องลิตาเนี่ยได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่
อืม
นี่ขนาดเราคุยกันนี่ลมพัดละเลื่อเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องลิตาเนี่ยไปพายเรือคายักกัน
เดี๋ยวเราไปที่เรือคายักกันเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่รักในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ลิตาขอแนะนำที่นี่เลยค่ะบ้านบางเตยจังหวัดพังงาค่ะ
นอกจากมีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วที่นี่ก็ยังมีที่พัก แบบเป็นหลังแล้วก็แบบเป็นเต็นท์
ค่ะ
ให้สำหรับนักท่องเที่ยว ที่นี่สโลแกนคือมานอนให้เขากอดครับ
และสำหรับวันนี้ค่ะลิตาต้องขอขอบคุณกำนันพงษ์และนี่เลยค่ะพี่จูนระวีวรรณแสงจันทร์หัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาขอบพระคุณมากๆค่
ครับขอบ
ค่
ะ
คุณครับ
ะ
อยากจะให้พี่จูนเนี่ยฝากถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ให้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนบ้านบางเตย รวมทั้งมาสัมผัสภูเขาที่สวยงามแห่งนี้ และอยากให้ลองมาชิมน้ำตาลชกนะคะ ที่แสนอร่อยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะหากท่านผู้ชมต้องการจะแชร์ your experience หรือว่าแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมประทับใจสามารถแชร์กันเข้ามาได้นะคะกับ Facebook Fanpage ชวนกันเที่ยวใต้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คำถามประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอยู่ว่าน้ำตาลแว่นของบ้านบางเตยได้มาจากพืชชนิดใดข้อที่หนึ่งต้นชกข้อที่สองต้นมะพร้าวร่วมสนุกส่งคำตอบและลุ้นรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook Fanpage ชวนกันเที่ยวใต้ห้าท่านแรกที่ตอบถูกเท่านั้นนะคะที่จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ